อ่าสวัสดีครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ผมใช้จอย PS5 แต่เล่นบนเครื่อง Xbox ได้อย่างไรนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็สอน การทำให้เราใช้จอย PS5 หรือจอยอื่นๆ บน Xbox ได้ ซึ่งแน่นอนเราจะต้องมีการใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว เจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้กัน มันก็จะเป็นคล้ายๆ flash drive เล็กๆ นะครับ ยู เอส บี ตัวหนึ่งยี่ห้อเขาเรียกว่าอ่าเป็นตัวแปลงนะครับ เป็นยี่ห้อ mayflash magic-x นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ลองเอามารีวิวนะครับ ก็ใช้ได้ดีไม่แพ้จอย Xbox เลยนะครับสำหรับคนที่ถนัดแบบไหน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแปลงจอยรุ่นใหม่นะครับ เป็น mayflash magic-x นะครับ ที่จะทำให้คุณใช้จอยไร้สาย Bluetooth หรือ ยู เอส บี เชื่อมต่อการทำงานกับเครื่อง Xbox Series S นะครับ หรือเครื่อง Xbox One PS3 Switch พี ซี Windows macOS และเครื่องอื่นๆ พวกคลาสสิกต่างๆ คือสามารถได้หมดเลยยกเว้น PS5 นะครับ ฉะนั้นคนที่อยากจะใช้จอย Xbox บน PS5 ตัวนี้อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ผมต้องแจ้งไว้ก่อนครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะรองรับตัว gyroscope นะครับ motion เวลาเราโยกจอยซ้ายขวาเหมือนเหมือนบนมือถือนะครับ แต่ว่าสมมติในกรณีที่จะเอาไปเล่นบน Switch เนี่ยก็คือสามารถใช้จอย PS5 แล้วก็ต่อเข้าไปใน Nintendo Switch ได้เลยนะครับ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอตัว Flash Drive นะครับ แล้วก็มีตัวแปลงสายนะครับ mini ยู เอส บี to ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็นตัวของอุปกรณ์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีบอกสถานะไฟต่างๆ พอเราเอาไปเสียบบนเครื่อง Xbox มันก็จะ บอกเป็นสถานะของไฟสีสีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปเสียบเครื่อง Nintendo มันก็จะเป็นไฟสีม่วงหรือสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือก็จะแถมมาด้วยนะครับ แต่จริงๆก็ใช้ไม่ยากครับผม หลักๆ คือแค่เอาไปเสียบในเครื่องที่มันรองรับ อย่างเช่นผมเอาไปเสียบบนเครื่อง Xbox Series S Series X มันก็ใช้ได้เลย มันก็จะจับเลย รองรับระบบ Vibration หรือระบบสั่น นอกจากนี้เรายังสามารถ ปรับความแรงในการสั่นได้ เจ็ด ระดับนะครับ รวมถึงเราสามารถตั้งค่า Dead Zone ได้ รองรับหูฟัง Bluetooth นะครับบน Xbox Series X Series S Xbox One และก็ Switch Mode รองรับโปรโตคอลทั้ง เอ ทู ดี พี ที่เป็น High Quality Audio Signal แล้วก็ เอช เอฟ พี ทั้งในส่วนของ Audio และก็ Chat นะครับ เชื่อมต่อที่ Xbox Mode รองรับ Button Remapping ปุ่ม A B X Y แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณจะไม่รู้สึกถึงความหน่วงหรือ Input lag ใดๆ ทุกอย่างจะเป็นเหมือนกับ First Party Controller อ่ะนี่นะครับจะเห็นว่ามันมีปุ่มเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราเสียบตัว ยู เอส บี ไปแล้วแล้วเรากดหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเข้า pairing mode นะครับ เราก็จะสามารถเอาจอยมาต่อได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองเชื่อมต่อให้ดูสดๆกันเลยนะครับ ก็เปิดเครื่อง Xbox มาก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้า mayflash ยู เอส บี เนี่ย ยัดเข้าไปในเครื่อง Xbox จะเห็นเลยนะครับว่าจะมีไฟแวบๆ blink ขึ้นมานะครับ เป็นไฟสีน้ำเงิน ถ้าเรากดปุ่มไปเนี่ยมันจะเข้า pairing mode เราก็แค่เอาจอยอะไรก็ได้ที่ผมพูดไปตอนต้นเนี่ย จอย Nintendo Switch จอย Pro Con อะไรก็ตามแต่จอย พี เอ สี่ พี เอ ห้า นะครับ เอามาใส่แล้วเรากดปุ่มที่อยู่ตรงตัวเครื่องตัว ยู เอส บี มันก็จะแวบรัวๆ แล้วเราก็จะเอาจอยมา pair ได้เลย แล้วก็จะใช้ได้เลย แค่นั้นเลยครับ วิธีติดตั้งง่ายมาก นี่นะครับ หลังจากผมกดให้ตัว ยู เอส บี มันเข้าโหมด pair เนี่ย ผมก็มาทำแบบเดียวกันบนจอย พี ห้า นะครับ โดยจอย พี ห้า ก็จะกดปุ่ม Home บวกกับปุ่มแชร์ ให้มันกระพริบกระพริบนะครับ แล้วเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อเลย เท่านั้นเลยครับ อ่ะ เราก็จะมาสอนอีกโหมดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เขาเรียกว่า Turbo Mode นะครับ มันจะทำให้ปืน Marksman Rifle หรือปืนที่มันยิงทีละนัดครับ ที่มันต้องที่มันต้องค่อยกดย้ำๆแบบนี้ คือถ้าเรากดค้างมันจะมันจะไม่ได้ใช่ไหมแต่ Turbo Mode มันจะทำให้เวลาเรากดปุ่มค้างไว้มันจะยิงรัวๆเลยนะครับนะทำยังไงเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัวแปลงจอยอยู่นะครับ คราวนี้วิธีการ activate ตัว Turbo Mode เนี่ย เราจะต้องกดปุ่ม สอง ปุ่มนี้ค้างไว้ สาม วิ นั่นก็คือปุ่มแชร์ หรือถ้าถ้าถ้าเป็น Xbox เนี่ย ในคู่มือมันจะบอกไว้ว่ามันคือปุ่ม View ก็คือปุ่มนี้นะครับ เราต้องกดปุ่มนี้บวก D-pad ขึ้นค้างไว้ประมาณ สาม วิ แล้วจอมันจะสั่น เอ่อ แล้วจอยมันจะสั่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเรามาลองทำดูกัน กดแล้วนะ โอเค ผมได้ได้รู้สึกถึงความสั่นของจอยละ คราวนี้อันนี้คือเป็นการเข้า Turbo Mode ละ คราวนี้เราจะต้องกดปุ่ม View บวกปุ่มที่เราจะทำให้มันเป็น Turbo Mode ซึ่งในกรณีนี้ก็คือปุ่มปุ่ม Trigger อาร์ ที หรือปุ่ม อาร์ สอง นะครับ อ่ะ เราก็มากดกัน หนึ่งครั้ง แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จริงๆเราสามารถปรับความไวของ Turbo Mode ได้นะ ให้มันรัวๆ หรือว่าให้มันแบบให้มันไม่รัวนะครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวผมจะกดออกจากปุ่ม Turbo Mode Turbo ก่อน ซึ่งก็คือกดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะ ไหนเรามาลองดูกัน นี่ เป็นไงล่ะ เห็นไหมค้าง เออเหอ อย่างโกงเลยคราวนี้ ซึ่งอันนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้จอย Xbox ก็สามารถทำได้นะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเชื่อมต่อ เอ่อ เจ้าจอย Xbox เนี่ยกับตัว ยู เอส บี แทนการใช้ Wireless นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ฟังก์ชันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอ่า default อะมันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ขอผมเช็คแป๊บ default มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ครั้ง สิบห้า ครั้งต่อวิ อันนี้คือ คือ คือ default ค่า ค่า default ของมัน แต่ถ้าเราจะให้มันไวขึ้นเนี่ย เราก็ต้องกด เอ่อ กดปุ่ม view บวกทางซ้าย มันก็จะยิงรัว รัวแบบรัวหนักๆเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็กดปรับไปด้านซ้าย คือช้าลง เอา เอาเร็วขึ้นก่อนละกัน เอาเร็วขึ้นก่อนนะ กด โอเค อีกครั้งหนึ่ง โอเค กดออกจากโหมดเทอร์โบ หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่า ว่ามันยิงไวขึ้นไหม เอาจริงผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความต่างนะ อาจจะเป็นเพราะตัวปืนมัน ปืนของเกมเนี้ยมันไม่สามารถยิงได้รัวขนาดนั้น มันก็เลยได้เท่านี้นะครับ เอาจริงๆสำหรับ Turbo Mode ผมว่าแค่กดปกติให้มันเปิดกับปิดก็พอแล้วล่ะนะครับ ให้มันใช้ค่า default ก็คือโอเคละ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการปรับระดับของความสั่นนะครับ เราจะต้องกดปุ่มนี้ปุ่ม อาร์ บี กับปุ่ม อาร์ หนึ่ง ค้างไว้ โดยหลังจากที่เรากดค้างไว้เสร็จห้ามปล่อยนะ ให้เรากดขึ้นหรือลงเพื่อปรับระดับความสั่นนะครับ อ่ะ ผมจะลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้น โอเค นี่ได้ยินความสั่นละ ขึ้น ขึ้น อ่ะ อันนี้สั่นจัดๆเลย อ่ะ เอาสั่นน้อยๆ อันนี้คือผมจะรู้สึกได้เลยนะว่ามันสั่น อันนี้สั่นเบาละ นะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ ต่อมาแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องการปรับ Dead Zone นะครับ เนื่องจากว่า จอย PlayStation และ จอย Xbox หรือจอยอื่นๆก็ตามเนี่ย มันมีค่า Dead Zone ที่ไม่เท่ากันนะครับ ค่า Dead Zone เนี่ยคืออะไร ค่า Dead Zone คือมันเหมือนเป็นความระยะระยะความหน่วงของตัวจอยที่เราจะรู้สึกได้นะครับ โดยอย่างถ้าผมหันแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่า Dead Zone ไม่มีเลยอ่ะ คือแค่แตะนิดเดียวอ่ะ Dead Zone ศูนย์อ่ะ มันมันไปเลย ซึ่งโดยปกตินะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ถ้าผมผิดต้องขออภัยด้วยนะ หรือแก้ได้นะ คอมเมนต์แก้มาได้เลยนะ เอ่อ จอย Xbox เนี่ย D-pad เนี่ย เอ่อ Dead Zone เนี่ย มันจะ มันจะเยอะกว่า มันจะเยอะกว่าจอย PlayStation ฉะนั้น อันนี้จากที่ผมรู้สึกนะ ฉะนั้นถ้าผมมาต่อจอยเนี่ย แรกๆ แน่นอนอยู่แล้ว เหวอมาก วืดมาก ถ้าดูตอนต้นคลิปอะผมวืดเลยล่ะ โดนยิงตายกระจาย คราวนี้เราก็จะต้องมีการปรับ Dead Zone กัน ซึ่งการปรับ Dead Zone เนี่ย ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็คือเราจะต้อง activate Dead Zone Mode ก่อน โดยการ อ่ะดูคู่มือ เราจะต้อง activate Dead Zone ก่อนโดยการกดปุ่มขวาแล้วก็ปุ่ม start ค้างไว้นะครับ แบบนี้ โดยที่เราสำคัญเลยนะ คือนิ้วโป้งห้ามปล่อย ด้านขวาเนี่ย ปุ่ม start ห้ามปล่อย หลังจากที่ตัว อะแดปเตอร์ หลังจากที่เรากดแล้วนะมันจะเป็นการ activate ตัวโหมด Dead Zone ซึ่งเราจะสังเกตได้จากตัว adapter มันจะมีไฟขึ้นบน adapter ของเรานะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มันจะมันจะมันจะ blink อ่ะ เออไฟมันจะแวบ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 แล้วเราก็ค่อยกดปรับ Dead Zone ซึ่งเรากดปรับในการกดปุ่มขึ้นและปุ่มลง อ่ะผมทำให้ดู โอเค อ่ะ กดค้างไว้ โอเค อ่ะ ผมปล่อยเฉพาะ D-pad นะ ปุ่ม start ผมกดค้างไว้ จะเห็นว่าอะแดปเตอร์ผมมันมันเข้าโหมดเอ่อ Dead Zone ละ อะแดปเตอร์มันจะมีไฟแวบๆขึ้นอยู่ คราวนี้ผมก็แค่กดปุ่มขึ้นหรือลงนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้ Dead Zone มันเยอะขึ้นหน่อย ผมก็จะกดปุ่มขึ้น ขึ้น อ่า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นยี่สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลสาม สามเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอเค คราวนี้ผมจะออกจากโหมดนี้ ผมทำง่ายๆเลยแค่ปล่อยนิ้วโป้งผม ปล่อยปุ๊บ อ่ะอะแดปเตอร์ผมกลับไปไฟไฟนิ่งเหมือนเดิมละ อ่ะ คราวนี้เรามาลองดูกันว่า หลังจากที่ผมเพิ่ม Dead Zone แล้วเนี่ย feeling มันเป็นยังไง จากที่เมื่อกี้แบบขยับนิดเดียวมันไปเลย อ่า โอ้ ดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูดิ เนี่ยเล็งเล็งเล็งง่ายขึ้นเยอะเลยอะบวกกับโหมดเทอร์โบเข้าไปอีก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปแยก ใช้โหมดเทอร์โบกับจอย PS5 บน Xbox <laughs> โอ้ มันดีมากเลยนะเนี่ย อ่ะ แล้วมันแล้วค่านี้มันก็จะถูกเซฟไว้ เนี่ย เนี่ย โอเค ก็ไปประมาณนี้ครับผม โหมด Dead Zone แนะนำให้ใช้นะครับ อันนี้เพราะว่ามันต้องใช้ปรับ ไม่งั้นแบบต้องมานั่งทำความเคยชินใหม่หมดเลย